สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ เกมช่วงชิงอำนาจนะครับเกมการเมืองระหว่างประเทศนะระหว่างสองขั้วสองค่ายมหาอำนาจโลกตะวันตกและตะวันออกนะครับทางฝั่งตะวันตกนำโดยสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกนะครับทางฝั่งตะวันออกก็มี พันธมิตรนะระหว่างรัสเซียจีนแล้วก็ในกลุ่มพันธมิตรของรัสเซียและจีนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นนะเป็นหมากเกมนะครับในการช่วงชิงอำนาจนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกการแผ่ขยายอำนาจอิทธิพลนะไปในภูมิภาคดินแดนต่างๆไปในน่านน้ำน่านฟ้านะในส่วนต่างๆของโลกเนี่ย ต้องบอกว่ามันคือเกมนะซึ่งผมก็ได้ทำคลิป เป็นคลิปแรกนะครับชื่อว่าเกมนะส่งเทียบเชิญท้ารบครั้งที่หนึ่งนะครับส่วนคลิปนี้ผมถือว่าเป็นเกมนะครับส่งเทียบเชิญนะครับท้ารบครั้งที่สองนะจะเป็นอย่างไรนะครับมารับฟังกันนะ เพราะฉะนั้นเกมที่เราเห็นกันอยู่นะแน่นอนครับนะอย่างเกมท้ารบนะส่งเทียบเชิญครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราเห็นแล้วประเด็นนั้นเกิดขึ้นในยูเครนนะครับเมื่อปลายปีที่แล้ว นะเมื่อทางรัสเซียนะครับได้บอกถึงเส้นแดงนะยูเครนว่า ไม่ให้เข้าเป็นสมาชิกขององค์การเนโต้นะครับและให้สหรัฐกับพันธมิตรตะวันตกนะอย่ารับยูเครนแต่สุดท้ายการเจรจาล้มเหลวนะครับดูเหมือนว่ารัสเซียจะจับสัญญาณนะถึงประเด็นว่า ทางด้านสหรัฐตะวันตกเนี่ยต้องการนะที่จะเข้ามาควบคุมนะเข้ามาเป็นปฏิปักษ์กับรัสเซียนะก็เหมือนกับการส่งเทียบเชิญท้ารบนั่นเองนั่นคือจุดแรกนะครับนั่นคือครั้งแรกนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นเกมส่งเทียบเชิญท้ารบครั้งที่สองจุดที่สองเนี่ยเกิดขึ้น ในบริเวณเกาะไต้หวันนะครับซึ่งจีนขู่แล้วขู่อีกนะว่าอย่าเล่นกับไฟนะอย่าเล่นกับไฟนะ เพราะจีนนะครับจะไม่ปล่อยไต้หวันนะแต่เองเนี่ยดูเหมือนว่า ทางด้านสหรัฐเองนะครับก็มีการส่งผู้แทนระดับสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับสวนะสส นะก็บินเข้าไปไต้หวันบ่อยครั้งนะซึ่งจีนก็ตอบโต้นะด้วยการซ้อมรบจริงนะปิด ล้อมเกาะไต้หวันในการซ้อมรบจริงใช้อาวุธจริง นะซึ่งแน่นอนครับถ้าเรามองหมากเกมของจีนนะจีนก็จะไม่ใช่ใช้หมากรุกนะที่จะรุกคืบดินแดนเข้าไป นะขยายอิทธิพลนะผ่านลักษณะของคล้ายกับทางด้านหมากรุกนะของทางตะวันตกนะแต่จีนก็สร้างหมากล้อมนะครับในการล้อมไต้หวันอยู่เหมือนกัน นะครับในการปิดล้อมต่างๆ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นหมากรุกนะครับหรือว่าหมากล้อมนะแต่ในที่สุดก็ต้องการช่วงชิงนะความมีอิทธิพลมีอำนาจนะในทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก มันประเด็นไต้หวันเนี่ยจึงมองได้ว่านะครับจะมีความคล้ายคลึงกับยูเครนอยู่พอสมควร นะในเกมการเมืองระหว่างประเทศ ในเกมของการช่วงชิงอำนาจนะครับระหว่างสองขั้วสองค่ายมหาอำนาจโลกนะครับ ซึ่งขณะนี้เราเห็นว่าประเด็นยูเครนนะครับยังยืดเยื้อและมีโอกาสบานปลายนะ เพราะฉะนั้นในประเด็นไต้หวันเขามีโอกาสไหมก็มีโอกาสอยู่นะ ผมจึงเรียกว่าจุดนี้จะเรียกว่าเกมนะส่งเทียบเชิญท้ารบ ครั้งที่สองจุดที่สองเป็นไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นว่านะการที่ทางสหรัฐนะครับได้คาดการณ์นะว่าจีนเนี่ยจะบุกนะไต้หวันเนี่ย นะประมาณสิบแปดเดือนข้างหน้าเนี่ย นะเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะเพราะว่าการที่ทางสหรัฐคาดการณ์นะครับก็แปลว่าต้องมีหน่วยข่าวกรอง น่าจะแม่นยำเลยนะครับเพราะว่าทางสหรัฐเคยคาดการณ์ถูกต้องมาแล้วว่าทางรัสเซียเนี่ยนะจะบุกยูเครนนะครับและในที่สุดรัสเซียก็บุกยูเครน ก็เป็นไปได้นะครับที่จีนจะบุกไต้หวันนะครับ แต่ก็เชื่อว่ามันน่าจะมีมูลเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้จีนต้องบุกไต้หวันซึ่งแน่นอนจีนก็ต้องคิดคำนวณแล้วว่าการบุกไต้หวันก็คือการเผชิญหน้ากับสหรัฐ โดยตรง นะนั่นหมายถึงว่าการนะสู้กันนะการทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง หมดสภาพไปเดี้ยงไป ก็แน่นอนครับสิ่งที่ผมมองเห็นคือถ้าเกิดจีนนะครับนะเปิดศึกนะกับทางสหรัฐเนี่ย นะนอกจากไต้หวันแล้วก็คงหนีไม่พ้นในประเด็นของทะเลจีนใต้ซึ่งเกิดข้อพิพาทกันมานะค่อนข้างยาวนานนะหลายปี ประเด็นของทะเลจีนใต้ก็จะเป็นนะบริเวณโซนนะที่จะถูกผลกระทบ ใน การสู้กันนะครับระหว่างสองมหาอำนาจโลกนะระหว่างจีนกับสหรัฐด้วยนะครับรวมถึงพันธมิตรของสหรัฐในภูมิภาคนี้ เช่นออสเตรเลีย นะครับ นะหรือว่าประเทศอื่นนั่นแหละครับนะที่อยู่ในภูมิภาคนี้ นะก็น่าจับตาดูนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะในประเด็นของทะเลจีนใต้ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้า นะเกิดการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับสหรัฐในบริเวณไต้หวันเนี่ยนะครับไล่มา แถวทะเลนะตะวันออกนะตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย นะครับก็มีสิทธิ์นะครับนะที่มันจะ เป็นเรื่องราวนะที่ใหญ่โตและแน่นอนครับถ้าเกิดการเผชิญหน้ากัน ทางที่ในประเด็นของ ยูเครนเนี่ยยังไม่แผ่วยังไม่จบ มีโอกาสที่จะบานปลายเนี่ย มันก็จะเป็นมหาสงครามใหญ่ของโลกใบนี้นะครับ และมีโอกาสที่จะลุกลามบานปลาย นะไปเป็นมหาสงครามโลกหรือไม่มีโอกาสเผชิญหน้าทางนิวเคลียร์หรือไม่ มีโอกาสนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ ซึ่งเราต้องคอยติดตามดูสถานการณ์นะครับ แล้วก็โอกาสนะครับที่มันจะขยายตัวบานปลายอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะนะเกมส่งเทียบเชิญท้ารบจุดที่สองครั้งที่สองเนี่ยถ้าจะเป็นจุดติดขึ้นมานะครับ นะเกิดการสู้รบนะระหว่างจีนนะกับสหรัฐมีโอกาสที่มันจะขยายตัวบานปลายไปในภูมิภาคอื่น อย่างเช่นแถบคาบสมุทรเกาหลีนะแล้วไล่ลงมาแถวแถวทะเลจีนใต้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้กันนะระหว่างจีนสหรัฐแล้วก็พันธมิตรนะในภูมิภาคแถวๆเนี่ยอย่างออสเตรเลีย ก็มีโอกาสนะครับ ก็ต้องดูที่ทางเตรียมไปด้วยว่าตรงจุดไหนที่อาจจะเป็นสมรภูมิ ตรงจุดไหนที่จะปลอดภัย รวมถึงเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ ถ้ามันเกิดการทำลายล้างใหญ่เช่นนี้นะครับ เอาละครับเรามาดูเรื่องของนะเศรษฐกิจแล้วก็สุขภาพอนามัยนะสำหรับคนไทยกันบ้างนะ ก็มาดูน้ำผึ้งป่าภูพานนะครับน้ำผึ้งเดือนห้านะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะเป็นน้ำผึ้งที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาสูงที่สุดนะครับช่วงอากาศแปรปรวนนะครับเหมาะที่จะทานสูตรน้ำผึ้งมะนาวเสริมภูมิต้านทานนะครับดื่มอุ่นก็ลด อาการไอเจ็บคอนะประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าก็มีว่าปรับสมดุลในร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุนะครับ ลองศึกษาดูนะครับสิบสองคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้านะหนึ่งในนั้นก็คือเป็น พวกคล้ายยานะในการลดอาการอักเสบแล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะเพราะมีคุณประโยชน์ที่สูงนะครับ ช่วงโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะแถมฟรี Healthy Snack นะขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นงาดำออร์แกนิกนะครับคั่วบดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหรือว่าเป็นถั่วลายเสือออร์แกนิกนะครับขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งกระปุกราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหรือผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบนะครับ vacuum fry สองแพ็คราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับจากเดิมราคาขวดละสามร้อยห้าสิบ สามขวดก็ หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับรวมของแถมก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ลดพิเศษนะครับเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วนไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสั่งได้แต่วันนี้ถึงสามสิบกันยายนนี้เท่านั้น ท่านสามารถสั่งสินค้าได้ที่โทรนะครับหรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับคุณหนึ่งนะครับโปรดระบุว่ามาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับท่านจะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถมนะให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อนะครับผู้รับและทักไลน์นะเพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับก็ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสุขภาพจิตที่ดีมีสติปัญญาแจ่มใสในการมองโลกในการวิเคราะห์ต่างๆและรอดปลอดภัยนะจากเกม การช่วงชิงอำนาจนะครับ นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ